สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงบทสรุปของ Nissan Note นะครับว่าน่าซื้อน่าใช้มาใช้งานหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เราทำคลิปไปทั้งหมด สาม คลิปแล้ว คลิปแรกก็คือห้องโดยสารกว้างขนาดไหนนะครับ ก็มีทดลองนั่งให้ดู มีการให้เห็นถึงช่วงล่างคร่าวๆ ซึ่งอันนั้นคือคลิปสั้นนะ คลิปที่สองก็คือไฟหน้า แอล อี ดี นะครับว่ากลางคืนสว่างได้แค่ไหนนะครับ คลิปที่สามก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางต่างจังหวัด และคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Nissan Note ซึ่งตอนนี้ผมยังคิดหัวข้อหัวข้ออื่นไม่ออกเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่มีไอเดียอะไรหรือว่าหัวข้ออะไรที่รู้สึกว่าอยากรู้นะครับ ก็สามารถแจ้งผมมาได้ ผมจะทำวิดีโอแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เข้าสู่หัวข้อกันนะครับ Nissan Note เนี่ยมันเป็นรถที่ตอนนี้ราคามือสองอ่ะต่ำกว่า สามแสน แล้วนะครับ ในค่อนข้างจะเกือบทุกปีรถแล้วนะ อาจจะมีปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเกรด วี แอล ที่อาจจะราคาข้าม สามแสน เลย สามแสน ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ โดยส่วนใหญ่เนาะก็จะต่ำกว่า สามแสน แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาชมความน่าใช้ของภายในรถก่อนเนาะโอเคว่าวัสดุภายในอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ซึ่งสีดำเนาะก็จะเห็นฝุ่นง่ายๆแบบนี้ครับที่คุณจะเห็นดอดๆๆเต็มเลยเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นฝุ่นเนาะก็เป็นปกติของรถภายในสีดำครับต้องทำใจนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าที่เปิดเป็นโครเมียมมาให้แล้วนะครับ ก็ดูแลไม่ยากพวกโครเมียมพวกนี้นะครับ เพราะเขาชุบมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างผมก็ได้เปลี่ยนเป็น พี วี ซี แบบสะท้อนความร้อนเกรดเดียวกับเบาะนะครับ เป็น พี วี ซี เกรดท็อปสุดเหมือนกับรถยนต์ใหม่ๆตามโชว์รูมเลยครับ คือนั่งแล้วจะไม่ร้อน แต่ของเดิมของ Nissan Note อ่ะจะเป็นเบาะผ้านะบอกก่อน พอเบาะผ้าเนี่ยหลายๆคนจะได้แถมเป็นเบาะ พี วี ซี ซึ่งเกรดที่เขามักจะแถมกันนะคือ พี วี ซี เกรดต่ำสุด ซึ่งนั่งทีหนึ่งหลังจะพองถ้าเกิดเจอรถตากแดดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนได้ตามที่คุณต้องการ ตามงบประมาณที่คุณมีอยู่ ตามสีที่คุณชอบนะครับ แล้วแต่จะไปหุ้มหนังนับป้าก็ได้นะ ถ้าคุณจ่ายไหว อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของคุณนะครับ สำหรับตรงกลางของ Nissan Note เนาะ จะพบว่าช่องแอร์เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นบานกริซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถจะให้แอร์พุ่งมาหาตัวเราได้ง่าย เช่นผมปรับแบบนี้เนาะ มันแอร์พุ่งมาประมาณนี้ ตรงนี้คือยังแรงเลยตรงมือผมนะ เนี่ยห่างประมาณสักราวๆฟุตนึงแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแอร์แบบที่เป็นบานเกล็ดแบบรถทั่วๆไปอะครับ ที่เป็นบานเล็กๆเนาะ ตรงแบบนั้นอะแอร์จะเน้นกระจายข้างซ้ายมากกว่า ข้างซ้ายขวามากกว่า ซึ่งก็ตามวัตถุประสงค์แล้วครับ รถราคาไม่ได้แพงเนาะ เขาก็อยากให้คนนั่งหรือผู้โดยสารนะครับ คนขับเย็นเร็วนะครับ ให้รู้สึกว่าแอร์มันเย็นเร็ว เพราะฉะนั้นการออกแบบแบบนี้ก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าแอร์มันเย็นนะครับ แต่ถามว่ามันกระจายทั่วคันไหม ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาเน้นเฉพาะจุดมากกว่านะครับ แผงคอนโซลกลางนี้คือจุดที่สวยที่สุดของรถคันนี้เนาะ โดยการใช้งานเนี่ยของวิทยุที่เป็นเกรด วี แอล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า จะเป็นหน้าตาเดียวกันนะครับ จนกระทั่ง สองพันยี่สิบสอง ในเกรด วี แอล เนาะ วิทยุหน้าตาแบบนี้กันหมดเลย ส่วนรุ่น วี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ทั้งกล้องรอบคันบนกระจกนี้นะครับ แล้วก็กระจกตัดแสงนะครับ จะได้วิทยุตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยผมว่ามันใช้งานง่ายนะกล้องรอบคันเนี่ยสามารถจะดู parking ได้ด้วย เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับ ส่วนวิทยุเนี่ยก็สามารถจะปรับหน้าจอได้สามโหมด ก็คือ auto mode ก็คือขึ้นกับไฟหรี่ไฟหน้า ถ้าเกิดเราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าเนี่ยครับ ปึ๊บ ดูนะครับ มัน drop ลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น day mode ก็คือสว่างตลอดเลย แล้วก็ night mode ก็คือมืดตลอด มืดคือแค่นี้นะครับ คือปรับอะไรไม่ได้แล้วนะครับ หน้าจอแรกของวิทยุก็คือกดเข้ามาจะเป็น radio คือวิทยุนะครับ สามารถจะตั้ง preset สถานีที่เราต้องการได้ ซึ่งในกรุงเทพก็ใช้เยอะอยู่แล้ว ไม่แปลกอะไร เพราะว่าบางทีต้องฟังข่าวรถติด บางทีเราเบื่อเพลงที่ต่อบลูทูธเนาะ แล้วก็ฟังวิทยุ วิทยุก็น่าจะมีเพลงอัปเดตพอสมควร ไม่ว่าเพลงสากลเพลงไทยนะครับ Audio Player ก็คือการต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต่อมือถืออัดวิดีโออยู่ เพราะนั่นขออนุญาตไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ สามารถ control จากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ปุ่มเสียง ปุ่มพวงมาลัยสามารถ control เพลงได้นะครับ แล้วก็ source ก็คือแหล่งของเสียงนะครับ ตรงนี้ การรับสาย การวางสายกดที่พวงมาลัยได้นะครับ ในตัวเกรด วี แอล ถ้า V นี่ผมจะไม่ผิดว่าปีไหนจะมีปุ่ม น่าจะเป็นปีท้ายๆนะครับ แล้วก็ Video Player กับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือการต่อช่องนี้นะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ผมไม่เคยใช้เนาะ ก็ลองใช้แล้วยังรู้สึกว่าไม่ค่อย work นะครับ วิดีโอก็สามารถจะเล่นได้ ก็ต้องปลดล็อกของหน้าจอก่อนนะ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว phone เนี่ยก็คือ การโทรนะครับ โทรศัพท์ต่างๆ แล้วก็ใช้บลูทูธในการเข้าสู่ตัวเครื่องเสียงรถนะครับ และสุดท้ายคือ Mobile Link ก็คือการต่อสายตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ก็สามารถจะต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ได้ นี่มือผมไปโดนเนาะ ก็ Quick Connect ได้นะครับ ซึ่งถือว่าใช้งานได้โอเค ค่อนข้างจะครบครัน การ setting ไม่ยากนะครับ มีหัวข้อแค่นี้นะครับ Audio System Bluetooth About Manual มีแค่นี้ ซึ่งหลักๆก็ใช้แค่ System แล้วก็ตั้งได้แค่นี้ครับ Brightness ก็เนี่ยสว่างสุดได้เท่านี้ สว่างสุดนี่คือสว่างแล้วนะ อันนี้ผมตั้งแบบอ่อนสุดแล้วนะ ยังรู้สึกว่าจ้านะ แต่ถ้าเกิดกลางคืนอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่าโอ้โห ก็เกือบจะแสบตาเลย ซึ่งถามว่าปรับลดกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ contrast ก็เนี่ยไม่ค่อยต่างอะไรกันนะครับ Date and Time ตั้งได้ General ตั้งได้ ตั้งได้แค่นี้นะครับ คือตั้งได้ ตั้งได้ไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่า Simple ดีนะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียคือไอ้เจ้าไมโครโฟนนะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะ มันตัดเสียงรบกวนไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นเพราะรถเก็บเสียงรบกวนไม่ดีด้วยในตัวรถในการ damp วัสดุต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะแผงข้าง หลังคาเพดานนะครับ หรือว่าพื้นรถเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เสียงรบกวนน่ะที่ปลายสายได้ยินนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดไมค์ตัดเสียงรบกวนตรงนี้มันดีอ่ะ มันก็ทำให้ตัดเสียงได้ดีด้วย ซึ่งผมใช้รถมาหลายคันเนี่ยไม่เคยเจอปลายสายบ่น คันนี้เป็นคันแรกนะครับ ซึ่งก็ระวังอยู่เวลาใครโทรมาผมก็จะเปิด speaker แทนที่จะเปิดตัวบลูทูธของรถนะครับ บลูทูธก็ใช้ในการฟังเพลงอย่างเดียว แล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเกิดจะแก้ปัญหาเมื่อกี้อาจจะใช้ เอ ยู เอ็กซ์ คือใส่หูฟัง สามจุดห้า นะครับในการลิงก์จากมือถือมาต่อที่ตัวรถได้ เพราะว่า เอ ยู เอ็กซ์ จะมีไมโครโฟนแยกต่างหากของเขาเนาะ ก็ช่วยได้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับ แอร์ก็ใช้งานง่ายเนาะ อันนี้คือ center ของรถนะครับ ซึ่งจะมีฮีเตอร์ด้วย การกดขึ้นอย่างนี้จะมีฮีเตอร์ ฮีเตอร์คือจะดีในเรื่องของการสมดุลแอร์นะครับ เช่นตรงนี้สามสิบเอ็ดเนี่ยอากาศจะเริ่มร้อนละนะครับ การที่อุณหภูมิสามารถจะสร้างความร้อนในตัวรถจากเครื่องทำความร้อนฮีเตอร์ได้อะถือว่าดีมาก เพราะว่าอะไร ถ้ารถบางคันเนี่ยที่จะมีสีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มอย่างเดียวนะครับ มันจะทำได้แค่เย็นน้อยเย็นมาก ลองนึกถึงอากาศที่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ องศาเนาะ คุณจะให้มันเย็นน้อยแค่ไหนมันก็หนาว คุณก็ต้องใส่แค่โค้ทกันหนาว แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นมาเป็นแบบนี้ สามสิบเอ็ด อันนี้เริ่มเป็นลมร้อนนะ เริ่มเป็นลมอุ่นลมร้อนละ คุณไม่ต้องใส่ฮีท คุณไม่ต้องใส่ตัวโค้ทเสื้อกันหนาว คุณเปิดฮีเตอร์แล้วขับรถได้เลยสบาย คนในรถคือสบายอยู่กับคุณด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะ ก็มีบางช่วงที่ใช้รถหลายๆคันนะครับ แล้วก็สลับมาใช้ของนิสสันเนี่ย ก็รู้สึกชอบฮีเตอร์มากกว่า เพราะว่าเราไม่ใส่เสื้อกันหนาวไง อุณหภูมิในรถคืออุ่นแล้วสบายใจ ไม่ต้องมาแบบมากังวลว่าขาจะเย็นหรือเปล่า มือจะเย็น หน้าจะเย็นหรือเปล่า ผมเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วเนาะ ฮีเตอร์ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆ สามารถปรับได้ตามอุณหภูมิแอร์ปกติเลยนะ front คือไล่ฝ้าหน้า rear คือไล่ฝ้าหลัง คำศัพท์ภาษาอังกฤษปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรวุ่นวายซับซ้อนนะครับ แล้วก็ส่วนตรงหน้าปัดเดินไมล์นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้จะโชว์ว่าวิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร จากน้ำมันที่เลยขีด ขีดที่สองนะครับ มานิดหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าวิ่งได้เยอะพอสมควรนะ ผมว่าก็ไม่น้อยนะครับ ถังหนึ่งนะหกร้อย กิโลเมตรได้อยู่แล้ว ถ้าวิ่งทางไกล ถ้าในกรุงเทพนะก็ สี่ร้อย นิดๆ ตามสภาพรถติดที่คุณเจอนะครับ อันนี้อุณหภูมิภายนอก สามสิบ นะครับ ถ้า สามสิบ อุณหภูมิภายในก็ควรจะเย็นกว่านี้เนาะนะครับ เย็นกว่านี้ แล้วก็อันนี้เป็น โอ ดี โอ โอ ดี โอ คืออะไร โอ ดี โอ คือระยะที่วิ่งมาแล้วของรถคันนี้นะครับ แปดหมื่น กว่ากิโลแล้ว ซึ่งผมซื้อมามือสองคันนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่ากิโล ซึ่งก็ใช้เยอะนะ สองปีจาก สามหมื่น กว่ากลายเป็น แปดหมื่นสองพัน เนี่ย เยอะอยู่ Trip A คือการรีเซ็ตตัวมิเตอร์ที่เราตั้งได้ A กับ B นะครับ แล้วอันนี้คือ Real Time กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้เนี่ยผมใช้งานล่าสุดที่ไปต่างจังหวัดคือไปโซนชัยนาทนะครับ ไปกลับเนี่ยหน้าจอ Average ตรงนี้ตอนตอนก่อนถึงวันนี้นะครับ จะโชว์ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งหน้าจอตัวนี้ครับจะ error ประมาณ หนึ่ง เท่าที่ผมเคยเคยมีการเติมน้ำมันคืนเต็มถัง แล้วก็กดเป็นตัวเลขที่ที่แท้จริงเนาะ เพราะว่าหน้าจอพวกของรถเนี่ยเขามีการ calibrate มาอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะมีการ error ได้บ้างนะครับ ซึ่ง error คันนี้ผมเจอก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเกิดที่เคยเจอ error น้อยๆก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรก็เคยเจอ หรือบางคันมากกว่า หนึ่ง ก็เคยเจอนะแบบหนึ่งกว่าๆก็เคยเจอ แต่อันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าประมาณ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นค่าจริงตอนนี้ ยี่สิบจุดสี่ ในรถแล้วเพราะว่าผมจอดรถเนาะ ก็จะลงอาจจะลงของจริงอาจจะ สิบเก้าจุดสี่ นะครับ วิธีการคิดจากค่าจริงจากการเติมน้ำมันก็คือ คุณเติมน้ำมันเต็มถังที่หัวจ่ายปั๊มไหนนะครับ คุณก็เติมให้เรียบร้อย คุณ คุณไม่ต้องไม่ต้องคำนวณตรงนั้นเนาะ วิ่งไปเลย คุณจะไปไหนก็แล้วแต่ แล้วกลับมาเติมที่ปั๊มเดิม หัวจ่ายเดิมนะครับ ก็จะรู้ว่า คุณเติมคืนกี่บาท น้ำมันกี่ลิตร แล้วคุณเอาระยะทางที่คุณใช้มาก่อนหน้านั้นน่ะมาหารกับจำนวนลิตร ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กิโลเมตรต่อบาทก็เอากิโลเมตรกับบาทมามาเทียบกันนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็คิดไม่ยากเนาะรวมๆเนี่ยผมมองว่ามันน่าใช้นะครับ แล้วก็หลักการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็คือคุณเลี้ยงรอบตรงนี้นะครับ เข็มรอบเนาะไม่ให้เกิน สองพัน รอบในการออกตัว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เลี้ยงรอบเครื่องขณะที่ความเร็วนิ่ง หรือว่าแซงถ้าแซงในเกิน สองพัน นิดนึงได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าก็รีบคืนมาเนาะอย่าให้เข็มมันสวิงแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไม่เอา พยายามจะเลี้ยงเท้าให้นิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ารอบเครื่องเนี่ยมันจะสะท้อนจากเท้าเรา ถ้าเกิดคุณเป็นคนเลี้ยงรอบไม่นิ่งเนี่ยเข็มก็จะสวิงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจนน้ำมันกินมากๆ แล้วเครื่องยนต์จะสึกหรอเร็ว ข้างขวาเนี่ยความเร็วแนะนำก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงร้อย พยายามจะเกินร้อย ถ้าเกินร้อยทุกคันไปกินน้ำมันหมดไม่มีใครประหยัดนะครับ คร่าวๆเนี่ยผมว่าประมาณนี้สำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน การใช้งานที่ง่ายฮีเตอร์ก็มี Android Auto ก็มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงล่างหน้าของ Nissan คันนี้ค่อนข้างจะมีการตึงตังอยู่ แต่ตึงตังถามว่ามัน hard ไหมมาผมว่าไม่ได้ hard แต่มันเป็นนิสัยของเขาที่เขาจะเน้นการเกาะถนน การจิกถนนได้ดีนะครับ ซึ่งทำให้คนขับเนี่ยมีความมั่นใจได้ดีนะครับ ส่วนด้านล่างด้านหลังช่วงล่างหลังเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความนุ่มเป็นหลัก เพราะฉะนั้นข้างหน้าจะแอบแข็งๆนิดนึง ด้านหลังจะติดนุ่มนิดนึงนะก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าหวิวไหมว่าขับเร็วไม่หวิว ค่อนข้างจะ โดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลย ผมว่าควบคุมรถไม่ยาก แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย สามารถใช้นิ้วชี้ดูนะ นี่ขนาดจอดรถนะ แต่ถ้าเกิดขับรถเนี่ยก็นิ้วชี้ได้ครับ ไม่มีปัญหา จะไม่ได้หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป ถ้าหนักบางคันเนี่ยขับนานๆอย่าง Honda Civic เอฟ ซี อ่ะ ผมขับไปเมืองกาญนะครับ กลับมานี่คือเริ่มปวดแขน หรือแม้แต่รถกลุ่ม พี พี วี หรือ Pick Up เนาะ จะพอรู้ของอะไรเขาหนักมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Corolla Cross ที่ผมเคยขับตัว Hybrid เนาะ ก็นิ้วก้อยอ่ะกระดิกได้เลย นิ้วก้อยคือกระดิกได้มากกว่านี้นะ อันนี้ผมออกแรงแล้วมันได้แค่นี้ แต่ Corolla Cross เนี่ยคือพวงมาลัยไปถึงเนี้ย คือก้านพี่เขาขึ้นมาเร็วมากนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคันนะว่าเขาเซ็ตพวงมาลัยมาแค่ไหน โดยรวมๆเนี่ยผมว่ามันมันน่าใช้มาก แล้วก็มันไม่หนักไม่เบาเกินไป การประหยัดน้ำมันกำลังดี การ maintenance ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งก็พันต้นๆนะครับ ไม่ได้แพงจนเกินไปอ๋อสุดท้ายอย่างหนึ่งคือ ผมมองว่าก็เป็น pain point ที่ที่น่าพิจารณาอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ด้วยความที่รถมันปีมันสูงแล้วเนาะ ปีมันเริ่มมากกว่า สาม ปี สี่ ปี หรือ ห้า ปีเนี่ย ใน Nissan Note เพราะ Nissan Note เปิดตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ณ ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดรถปีแรกของ Nissan Note ก็คืออายุ เจ็ด ปีแล้วนะครับใช้ส่วนใหญ่ก็คงไม่เข้าศูนย์กันแล้วแหละ ถ้าเกิดเข้าไปที่ศูนย์บริการเนี่ย ก็จะพบว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้าง ก็คือในเรื่องของ การที่เข้าศูนย์แล้ว เอาเข้า แปดโมงตอนเที่ยงรถไม่เสร็จ อันนี้ผมเจอบ่อยก็คือค่อนข้าง service ช้านะครับ อาจจะมีคิวนานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าค่อนข้างจะไม่เคยเจอว่ากรณีที่รถเอาเข้าศูนย์ไป แปดโมงแล้วจะเสร็จก่อนเที่ยงอ่ะ ผมไม่เคยเจอ ใช้นิสสันมาสี่คันละ ไม่เคยเจอนะครับ อันนี้ผมก็แจ้ง Nissan Motor Thailand ไปแล้วนะว่าปัญหาแบบอยากให้มันเร็วกว่านี้นะครับ สองคือการเสนอราคาที่ บางที อะไหล่แค่เล็กน้อยนะครับ ที่มันเสียอย่างเช่นผมเคยกระจกกระจกหน้าซ้ายนะครับ มันมีเสียงดัง ผมเข้าศูนย์ก็ใบเสนอราคามามากกว่า <laughs> มากกว่าตัวแค่ตัวมอเตอร์หรือรางกระจกอ่ะมันมากกว่านั้น ซึ่งผมก็ช็อกว่าเฮ้ยทำไมเสนอราคาแบบนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะไม่จบผมก็อืมอย่างนั้นผมไม่ซ่อมดีกว่าผมก็ไปล้างกระจกให้เขาหยอดน้ำยาปรากฏว่าเสียงเงียบเลย เออคือคือมันแค่นี้จริงๆอ่ะคือหลายๆอย่างก็ก็เป็นอย่างนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ศูนย์บริการนิสสันนะที่อยู่รอบบ้านผมจะมีทั้งหมดห้าที่เนาะก็ตอนนี้เหลือที่เดียว <laughs> อันนี้คือสิ่งที่นิดนึงนะแต่ว่าผมก็คิดว่าคนที่ซื้อ Nissan Note อะณปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาประมาณสัก สามแสน ลบนะครับหรือ สามแสน บวกลบอยู่ประมาณเนี้ยเนาะ คงจะไม่ได้เข้าศูนย์แล้วนะอันนี้อันนี้อย่างแรกเพราะถ้าจะถ้าไม่เข้าศูนย์แล้วเนี่ยคุณจะ หาประวัติที่ไหนอย่างแรกเลยคือถ้าจะซื้อ Nissan Note เนาะก็แนะนำว่าให้ไปเช็คประวัติกับทางเจ้าของคนเดิมถ้าเขามีประวัตินะครับหรือเขามีที่ซ่อมที่ซ่อมที่ชัดเจนเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ารถคันนี้ maintenance อะไรมาบ้างเขามีใบเสร็จให้คุณดูไหมอันนี้คืออย่างแรกนะครับสองคือถ้าเกิดว่าที่ที่คุณอยู่กับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไกลกันคุณก็หาอู่นิสสันที่โซนคุณไว้ใจได้คุณลองโทรไปคุยสอบถามก็ได้ถ้าเกิดรถคุณมีอาการยังไงนะครับถ้าเกิดคุณโอเคกับที่นี่ก็เข้าไป service เพราะว่าอู่เฉพาะในเฉพาะทางนิสสันนะผมว่าค่อนข้างจะวิเคราะห์อาการได้ตรงตรงกว่าศูนย์บริการด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อเราวิเคราะห์อาการได้ตรงค่าใช้จ่ายจะไม่บานปลายนะอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีความต่างจากค่ายอื่นซึ่งค่ายอื่นเนี่ยเข้าศูนย์มันจบไงเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็วิเคราะห์อาการได้อาจจะเพี้ยนนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เยอะค่าใช้จ่ายก็จะไม่บานปลายซึ่งศูนย์ก็จะมีเยอะด้วยแต่ของนิสสันนะตอนนี้ศูนย์ค่อนข้างจะไม่ไม่เยอะแล้วอะมันปิดไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นการเข้าอู่นิสสันเฉพาะทางอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีหรือเหมาะสมนะครับคือด้วยความที่เป็นอู่เป็นอู่เนาะอู่ก็เป็นกิจการขนาดเล็กเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ชอบที่นี่ที่นั่นคุณก็ลองสวิตช์ดูนะครับตามความเหมาะสมของคุณประมาณนี้สำหรับ Nissan Note นะครับก็ส่วนตัวน่าซื้อน่าใช้ประหยัดน้ำมันราคาต่ำกว่า สามแสน วิ่งในเมืองได้ดีต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันนะครับถามว่ามันมันแย่ไหมผมว่าไม่ได้แย่กับความเป็นอีโคคาร์ถึงแม้ว่าภายในจะไม่สวยนะครับเป็นแค่นี้เนี่ยผมว่าก็น่าประทับใจเพราะว่า ด้วย safety ที่เขาให้มาระบบเบรกฉุกเฉินกล้องมองรอบคัน Android Auto Heater นะครับ ระบบรักษาเลนที่อยู่ในเลนนะไฟหน้า แอล อี ดี ก็มีมาให้แล้วมองว่ามันโอเคแล้วกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดต้องการรถที่ใช้ daily use อะรถแบบนี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับใครมีคำถามอะไรหรือสนใจในประเด็นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ